นี่ก็มา คลองด่านครับคลองด่านสมุทรปราการครับ ก็จะมาหาตก ปลาในหลอดคลองเนี่ยครับ บ่อเพื่อนเสครับเช่นเคย ครับคลองด่าน มีดึงครับมีดึงแล้ว
มีรีวิวครับรีวิวภาพแล้ว
นะครับ นะ
มีรีวิวก่อนปลาได้ไม่ได้ช่างมัน
เฮ้ย มัน ดึงอะไรเข้าไปเสเอา แล้วครับ โอ้ หมดแล้วกระดูกดุกสวาย
เฮ้ยได้ไหวแล้วเว้ย
โอ้ เดี๋ยว ต้องปุ้งอยู่
ได้ไหวแล้วพี่อยากได้
นะครับ โอ้สวายนะครับ <laughs>
เฮ้ย
ลงไม่ถึง1 นาทีเลยโอ้โหกินลึกด้วย
โอ้ยได้ไหวแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งหน่อย
ครับยังครับ
เดี๋ยวกล้องก่อน ได้ไหวแล้วเว้ย ไหวปล่อย อยู่ไหม
ปลานิน
ไม่มีสวิงช้อนเนาะ
ปลานินปลานิน
โอ้ยเล็กปล่อยไว้
โอ้ นินน้อยนินน้อย
มีน้อยทำไม
ปล่อยนะ
ไปตัวใหญ่ๆดีกว่า
โอ้
เอาตัวง่ายเหมือนกัน
ดึงเชือกก่อน ดึงแล้วดึงแล้วเนี่ยเดี๋ยว ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับดึงแล้วครับ ใจเย็นใจเย็น พาแล้วพาแล้ว โอ้หลุดพอดี เบ็ดหลุดหรือเปล่าวะ
ปลาหลุดเหรอ
ไม่ใช่
เอาปลา
อ๋อสายขาด <laughs> สายอยู่นี่เลย
ไปไหน
กินดุครับกินดุ เอา เดี๋ยว โอ้ สวายอีก เออ โอ้โห ไหวแล้วครับ ตัวนี้ตัวเล็กตัวเล็ก โยนไม่ทันเลยครับทีนี้ มาแล้วครับกุ๊กมาช่วยแล้วครับไม่ทันครับดึงไม่ทันเลยคนเดียวเนี่ยเอา
ดึงแล้วครับไอ้กุ๊กบอกตรงโน้นแล้วน่ะตรงนี้ไม่ได้ แล้วน่ะไปบอกนั่นน่ะ
โอ้ยทำไมแดงแป๊ดเลยวะเนี่ยสวยเนี่ยว่ะใช่สวย
เมียป่ะ
ห่างเลย
เมีย
มันแดงตรงนู้นอ่ะ
ตาแดง
เหรอ สีแปลกๆครับมันคลองด่านเนี่ย นี่นะครับ
ตกปลากันเลย
สีแปลกครับสีแปลก
นั่นน่ะ
อยู่แถวเนี้ยเยอะเยอะมากเลย
ปลาลงอีกคันปะ
เอาดินั่นน่ะอันนั้นน่ะมันไม่ทันไงเมื่อกี้สองคันน่ะโอ้โห ต้นเลยให้กุ๊กมาช่วยคันหนึ่งอ่ะ โอ้ยมาใหญ่เกินเว้ยบินเลยครับบินเลยครับ โอ้ ปลาแรงยังวะ โอ้ แรงเยอะจัง พอได้ครับพอได้ครับโอ้ เห็นครับ เด็ดมาแล้วครับท่าน ครับลองเบ็ดมีอยู่ ต้นก็มีอยู่
คุณเสียไปแล้ว
เอ้า นั่นไงต้น ได้ใส่ กลับแล้ว โอ้ บอกกุ้งอยู่ ใจเย็นๆ ยังไง
แล้วเมื่อเช้ามึงล้างที่อะไรวะ ฮะ
ล้างรถเหรอโอ้โห
ไปเอาปลาไปทำ
โอ้ใจร้อนที่ฝ่าย
ทอดกรอบผัดเผ็ดละ
แล้วเดี๋ยวอยากทำก็ไปทำกลับไปทำก่อนเลย กูเพิ่งลงมา
มึงพูดเหมือนกับบ่าวต้องขึ้นไปทำมัน บ่าวก็ไม่ได้กับบ่าวก็มีไลฟ์สดอยู่ปลาขึ้นเลยจะไปทำ
พบเอาปลาขึ้นก่อน เดี๋ยว เสเอาปลาไปทำก่อนครับรอบนี้นี่ครับเจ้าของบ่อนะครับ
เอาแต่ตัวนี่ก็ได้
เจ้าของพื้นที่นะครับ
เอา
เสคลองด่าน
เดี๋ยวปีหน้ามีแนวโน้มจะทำบ่อตกแล้วครับ
มา
ทั้งห้องเนี่ยยาวเลย
หลอดทองรถมากเลย
ขับรถมา
เฮ้ยใส่อะไรมาดิ
ขับรถมาที่เอาใส่กระแป๋งไปไง
แฝงไหน
เอาไป
มีอะไรใส่ให้มึงไหมเนี่ย
เอาปากกาเอ้ยหลุด <laughs> เอาไปนอกเย็นไว้ก่อนก็ได้นะ
เอากี่ตัว
ตัวใหญ่มาก่อนเดี๋ยวเลือกไว้
เออเอาไปเลยเอาไปเลย
ตัวเล็กไม่ต้องมา
เอาไปนอกเย็นไว้ก่อน
ทำทอดกรอบมันกลับไปกินทอดน้ำปลา
เราไปหมดเนี่ย
เดี๋ยวเอาลังไว้นะ
โลก็ได้
เราไม่มีใส่ปลา
ปลาเยอะเยอะ
เอาไป เหลือแต่ปลานิลสองตัว
ไม่ใหญ่อะ
ไม่ค่อยใหญ่
เออ
เอาไว้เผื่อเลือก
เอาเป็นตัวประกันไว้ก่อน
เนี่ย เป็นตัวประกัน นั่นแหละปลาสวายไอ้สามตัว
กินแล้วพกกินแล้ว
กินอะไรเล่าโยนในนี่
นั่นเงินดึงมาแล้ว
โยนในนี่
เหรอใช่เปล่า
คิดว่ามันตัวใหญ่ไง มันลากหน้าลอกเปิดอ่ะ ลอกดังอ่ะ
เหรอ
ก็เลยหวดเลย ลอกดังมันลากลอกดังอ่ะ ก็หวดไปแล้ว
อ้าวเอาหลุดโอ้โห
ตัวแรกของคลิปตัวแรกของคลิป
เออกีบใช้กีบ ใช้กีบดึงเลย เอา
ลาไปก่อนเลย
เอา เอาเบาเบาเบาเฮ้ยพอได้แล้วนี่ เออไอ้นี่อ้วนเดี๋ยว ไป
ไอ้บอล บอลเว้ย
โอ้เกือบหลุดเลย
บอล เอาลงข้างล่างมา บอล เบ็ดหายไปแล้วไม่หา เอาอีกแล้ว
เกียตีตู่ด้วย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยผมจะพูดตกนะเว้ย
จะมาเถอะตกก็ตก
ไม่ทั้งโทรศัพท์ไปอยู่นี่หมดเลยนี่
เฮ้ย นี่กระเป๋าผมกันน้ำได้อยู่
เหรอ
ก็ไม่เดือดร้อนแล้วมาแต่ตัวเนาะ
เป็นอุปสรรคมากเลยเอา เอ๊ะเบาเบา
รถดิ
โอ้ได้ โอ้
ตกปลาไม่เสียเหยื่อครับ
เออ ไม่มีใครทำปลาไงเดี๋ยวลงไปทีเดียวเลย นั่นโอ้ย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 เอาแล้วอีกตั้งสักเอาตะวัดอ่านะโอ้โหเบาอย่างนี้หลุดแน่
โอ้ยบอก โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่พวกเราโอ
โอ้ยปลาตาบอดเว้ย
้ โอ้ ตัวผู้เนี่ยตัวผู้เนี่ยตัวเนี้ย
อุ้ยแจ็คแป๊ดเลยอ่ะ ไม่สบายไปเนี่ยเสียปลามาดู
นี่ตัวผู้ตัวผู้
นะ
ฮะปลาไม่สบายไปเนี่ย
ขาดแหนหมด เออคนยืนอย่างนี้มันหนีมาแล้ว เฮ้ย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 
หนีตรงไหนอ่ะไหนหนีหนีไหนหนี
น่ะเขาปล่อยทิ้งแล้วนะเนี่ย
ไหนหนีอ่ะ
แหมน่าจะโตอีกหน่อย
เอาเป็นตัวประกันไว้ก่อน ปลานิลปลาน่ากิน
ไซส์เนี่ยไปเยอะตรงปากท่อน้ำเนี่ยในคลองก็ได้เนี่ย
ไปเปลี่ยนที่ดีกว่า
ไปไหนอ่ะ
นี่ไงเธอไปหน่อย
ตรงไหน
โอ้ โอ้โห โอเค
พอกินอยู่นะ
แล้วตัวมันแดงอยู่นะปลา
ปลานี่ปลา
อย่างไงดู ไหวครับกุ๊ก
โอ้
ไหวอีกโอ้
มาอะไรอ่ะ
ไหวไหวไหว
ใหญ่เอาเรื่องอ่ะ
มันไม่ว่าวแล้ว แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับ รู้เรื่องครับผมติดเปลือกปากนิดเดียวเองอะ
ไทยเดียวกันเลย
ติดเปลือกปากนิดเดียวเอง แล้วครับกุ๊ก
เอาเยอะอ่ะ
พอกุ๊กไปทำไมมันกินดีจังอะ ลูกปลานิลเล็ก
โอ้ อย่างว่า
แต่มันอ้วนอยู่มันอ้วนอยู่
อยู่คนเดียวไปเถอะอย่างนั้นอ่ะ
ตัวน้อยอีกโอ้โหไม่น้อยไม่น้อยเอา พอได้ทอดอยู่
ตัวน้อย
เอา
เอาไหมนะ
เดี๋ยวดูดิอ้วนไหม
ปล่อยไหม ตัวน้อยเกิน ว่าจะไม่สวัสดแล้วนะ กะเอาเหยื่อหมดเฉย
ไปฝั่งโน้น <laughs> อย่ามาอีกนะ เป็นไง เป็นไง อยู่วะ หืม โอ้โอเคไซส์โอเคเลย วัดอยู่นะ
ไม่ได้ ไม่ยอมหยุดด้วย
ยังกินเรื่อยๆครับ ย้ายหมายครับย้ายหมายมาฝั่งนี้ โอ้โหดูทางครับ เป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงอ่ะเฮ้ย โอ้โห นะ โอ้โห
ไปครับทีมหนาวดิ
เป็นไง
เปล่า
ฝั่งนี้
มีเบ็ดโยนทิ้งตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวไปย่าง
หืม โอ้โห
เนี่ย มีช่อนเนี่ยนั่นน่ะ
ฮะ
เบลอเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ยไผ่ขึ้นเบลอเลย
อ๋อนั่นในคลองใช่ไหม
มีตัวเนี่ยตรงเนี้ยมันเข้ามาหลบไง
เป็นไงผลงานตรงนี้ มีปลาอะไรแปลกๆไหม
เมียนินไงไหว
เหรอ
นี่อยากดูในเนี้ยปลาแบบธรรมชาติล้วนๆเลยเนี่ย นี่ตั้งวันนี้ได้
โอ้โห
ไอตัวนี้ต้องเคลียร์กับเจ้าของ
พลาดไปได้ไงวะเนี่ย
เจ้าของไหนวะ
ฮะ
กูนี่ไง
ไปดุกเหรอ
ไม่เห็นตัวเลย
อือหือ
ตกให้กูตัวเลย
เอาละครับดุกมาครับดุกมาครับ
ไอ้บอลก็อยู่ครึ่งชั่วโมง
เออ
ไม่เกี่ยวกูไม่ได้มาตกปลาดุก
เฮ้ย
โอ้
ระวังระวัง
เบ็ด
พอดีเลย
ระวังนะ
กูขาดไปด้วย
ขาดแล้วเบ็ดหมดแล้วดิ
อะไรก็ได้นะอย่าโดนตำนะ
อยู่นี่อยู่ที่ตัวมันเนี่ย
<laughs>
ไอ้ห่า
ล้วงเลยล้วงเลย
ปล่อยไปแล้ว
โอ้ไม่ทันช็อตเมื่อกี้
ไงกุ๊กเอา
เผลอแป๊บเดียวเอง
ก็หนีปากมัน
เดี๋ยว
บ่อยมัดแล้วปล่อยไปแล้ว
อะไรเมียไหน
ยุ่งอะไรเมียมึง
มึงมันจะคุยกับเมียมึง
มึงยุ่งอะไรเมียมึง
มึงจะไปยุ่งอะไรกับมัน
เออ ไอ้นี่
เฮ้ยเหี้ย
นี่มาเอออย่างนี้
กูคนตกหรือเปล่าวะ
เฮ้ยชุบมือเลยไอ้ ให้มันถือดิ
เออ กูคนตกหรือเปล่าวะ
ให้มันถือดิ
เหี้ย
เฮ้ย
ให้มันถือ ไอ้ถือขึ้นไปด้วยขึ้นไปด้วยรอๆหน่อย
ไม่เอาไม่เอานี่แหละ
เดี๋ยวถือจะรู้ได้ไงเดี๋ยวหาว่าช็อตอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูคงไม่จับไปลงไปจับแล้วมั้ง
กูจะโฟกัสบ็อกเซอร์มึงหนึ่งสอง
เดี๋ยวกูคุยกับเมียหน่อย เมียกูด่ายัง เอา
ผลงานใช้ได้ครับวันนี้
ไอ้ ปลาทับทิมมันไปไหนแล้ว
ว่ายอยู่นั่นน่ะ ปลาไม่มีมีแต่ทับทิม
โอเคนะครับ บรรยากาศนะครับรอบๆอันนี้ก็หลอดคลองนะครับที่มาตกกันนะครับ
ปลาดุกมึงยังไม่ลงน้ำเลยเส ปลาดุกไม่ลงนี่
ดีไม่กระโดดลง